สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพชรเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็มานั่งอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ชาว YouTube ทั้งหลายนะคะ แล้วก็มีหลายคอมเมนต์มากเลยที่บอกว่า ให้เพชรไปสะพานของเซนายัน อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยไปกันเลย หมายของเรานะคะจะไปเซนายันกับเพื่อนๆ
Selamat datang para penumpang. Kereta ini menuju stasiun akhir Lebak Bulus Grab. Lebak Bulus Grab. Dear passengers, welcome on board. This train.
มาถึงสถานีเซนายันแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เห็นเด็กๆวัยรุ่นนะคะ ใส่ชุด เรียกว่าชุดอะไรเนี่ยเพื่อนๆ 251 500 5,000 IDR ออกมาจากสถานีแล้วนะคะ ตอนนี้เดินอยู่สถานีเซนายันกับเพื่อนๆ เห็นเด็กวัยรุ่นนะคะ ใส่ชุด เรียกว่าชุดอะไรนะ เลยเดินตามเด็กๆไปค่ะ
Oh, bubur sumsum. Tiket.
อ๋อ
Es bubur sumsum.
How much?
Lima mangkok.
How much? How much? How much? Oh, no, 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 satu.
Satu.
ออกจากสถานี MRT มานะคะเพื่อนๆ มาเจอสิ่งนี้เป็นรถเข็นแรกที่เพชรเจอนะคะ ก็เลยขอลองคิดว่าเป็นขนมหวานแน่นอน เห็นมีน้ำเชื่อม มีน้ำแข็ง
No, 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 betul.
มาค่ะ มาดูครั้งแรกของเพชรในการ ทานขนมหวานข้างทางไม่รู้ชื่ออะไรนะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆที่เพชรลองกินขนมหวาน จะเรียกว่าขนมหวานหรือว่าอะไรดี คำทูลุกค่ะ โอ้โห มันมีสีชมพูนะ สีเขียว แล้วก็ เหมือนทับทิมกรอบ โอเค มาลองกันค่ะ หวานหวานอ่ะ
Deh, bubur sumsum deh.
ได้อยู่นะ หวานหวานเหนียวเหนียว เดี๋ยวลองคำนี้ เดี๋ยวลองลึกๆนะ มันก็นิ่มๆนะคะ ออกหวานหวาน ไม่หวานมาก เดี๋ยวลองคำนี้ดูเพื่อนๆ เหมือนขนมหวานนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ลอง 10,000 รูเปีย ชื่อเรียกว่า บูบุนซุมซุม เอสบูบูมซุมซุม ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรเดินอยู่บนถนนหลักนะคะ ของเส้นสุดิแมนค่ะ ตั้งใจจะไปเซนายานไปดูกันว่าตรงนั้นมีอะไรนะ ห้างนี้ชื่อว่าซูดิแมนเกตค่ะเพื่อนๆ
จากสายตาที่มองเห็นตรงนี้นะคะ หน้าห้างแห่งนี้ มีเด็กวัยรุ่นค่ะ มารวมตัวกันนะคะ แต่งชุดคอสเพลย์ต่างๆ
นี่เป็นจักรยานกาแฟนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี บะหมี่สำเร็จรูปนะคะ กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็จะมีแก้วกาแฟ มีชา มีกาแฟค่ะ มีกระติกน้ำร้อน มีน้ำร้อน มีน้ำแข็งในกระติกนะคะ ก็จะจอดกันเรียงรายอย่างเงี้ยค่ะ บนฟุตบาทในเมืองจาการ์ตา อินโดนีเซีย มีรถเข็นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นั่งอยู่บนรถแท็กซี่นะคะ จะไปเซนายานสกายวอล์ก เซนายาน What name? Senayan
Skywalk, yeah.
Skywalk.
Yeah.
Oh. Many. How to call this motorcycle?
Harley Davidson.
โอ้โหเยอะเลยเพื่อนๆ กล้องถ่ายไม่ทันนะคะ เพชรไม่รู้ว่ามาถูกสถานที่หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ตึกนี้เพชรเคยขับรถผ่านหลายครั้งมากเลย แต่วันนี้บอกคนขับรถแท็กซี่ว่าไปเซนายานสกายวอล์กพาร์ค คนขับก็พามาที่นี่ล่ะค่ะ ถูกที่หรือเปล่าไปดูกันเลย จากที่เริ่มเดินขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์คอมพิวเตอร์ค่ะเพื่อนๆ Where is Skywalk?
Darling, I not been here before.
Use your neck check.
I can see something there.
นี้เพชรมาอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็ถามพี่เขาบอกว่ามาผิดค่ะ ต้องเดินเข้าไปแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เพชรมาถึงสกายวอล์กแล้วค่ะ เซนายานสกายวอล์กพาร์ค เราจะต้องเดินขึ้นมาบนตึกนะคะ มาชั้น 3 ค่ะเพื่อนๆ จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ สกายบาร์ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of Butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
ด้านบนของ Skywalk นี้นะคะเพื่อนๆมีร้านอาหารมีบาร์ค่ะขายแอลกอฮอล์ด้วยน่าสนใจมากๆเลยค่ะโอ้โหไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีร้านสกายบน rooftop แบบนี้ด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
ตอนนี้ค่อยๆเดินขึ้นมานะคะเพื่อนๆเกือบถึงชั้นสูงสุดแล้วค่ะ เป็นวิวที่สวยงามนะคะ ได้เห็นวิวสวน วิวทะเลสาบ ร้านอาหาร แล้วก็เมืองของจาการ์ตาด้วยค่ะเพื่อนๆ โอ้โหดูนี่สิคะนี่ถ้าจะขึ้นไปด้านบนนะคะ สกายวอล์ก
You have to pay.
จะต้องจ่ายค่าตั๋วค่ะเพื่อนๆ 50,000 เหรอ 50 รูเปีย How much?
Yeah, I think we have to get a ticket somewhere else.
อ๋อ เพื่อนๆ มาถึงเคาน์เตอร์ที่จะขึ้นไปสกายวอล์กข้างบนนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องไปซื้อตั๋วข้างล่าง เคาน์เตอร์ข้างล่าง โอ้โห เพื่อนๆ เลยตัดสินใจนะคะ ไปหาเครื่องดื่มแถวๆนี้ดีกว่า เห็นมีร้านหนึ่งแล้วค่ะ น่านั่งมากเลย Lucy Sky in the Sky
Lucy in the sky.
This one look good.
หลังจากเดินอยู่ข้างบนสักพักนะคะเพื่อนๆเพชรก็ลงลิฟต์มาด้านล่างค่ะ
เพื่อนๆคะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ด้านล่างของตึก Senayan Skywalk Park ค่ะ ร้านอาหารนี้จะเป็นร้านอาหารที่ขายอาหาร Seafood ด้วยค่ะ ก็เลยสั่งปูพริกไทยดำนะคะ แล้วฝรั่งอยากกินปลาทอดค่ะ มีปลาทอดอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของอินโดนีเซียเลยแล้วเพชรก็แอบเห็นเขาข้างหน้าเพชรนะคะ สั่งหอยแมงภู่ เพชรก็เลยสั่งตามด้วยค่ะเพื่อนๆนั่งอยู่ด้านนอกนะคะ ของร้านอาหารเป็นสวนค่ะ บรรยากาศดีเลย ของเพชรเองก็สั่งมะพร้าวค่ะ มะพร้าวที่ไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ จะมีมะพร้าวอีกแบบหนึ่งใส่มะนาว ฝรั่งก็สั่งเบียร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ ซอสนี้จะเป็นพริกแดงๆนะคะ เดี๋ยวลองชิมว่า รสชาติของซอสจะเป็นยังไง อันนี้เพชรยังไม่เคยลองนะคะ ลองคำนี้คำแรกเลยค่ะ สีแดงนะคะ แต่อารมณ์เหมือนกินน้ำพริกหนุ่มค่ะเพื่อนๆ ลองอันนี้ มีมะเขือเทศนะคะ มีพริก มีหอมแดง มีแตงกวาค่ะ เหมือนเรากินยำแตงกวาประมาณนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ดูแล เหมือนเรากินยำปลากระป๋องใส่แตงกวาด้วย
เซนายานสกายพาร์คนะคะ ก็มีร้านอาหาร หลายร้านเลยค่ะ ข้างซ้ายมือนี่ ร้านสีขาวๆนะคะ จะเปิดช่วงเย็นค่ะเพื่อนๆ ตอนที่เพชรมาร้านยังไม่เปิดเลย
ด้านบนนู่นละค่ะ จะต้องจ่ายเงิน 50,000 รูเปียนะคะ เพื่อขึ้นไปด้านบนซื้อตั๋วจากเคาน์เตอร์ด้านล่างก่อนนะคะเพื่อนๆอิ่มแล้วค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้แบบว่าหมดแรงที่จะเดินแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอจบคลิปของ Senayan Skywalk Park ตรงนี้เลยละกันค่ะ บ๊ายบาย